นี่เหรียญพ่อจาดนะครับเหรียญหลวงพ่อจาดอีกเหรียญหนึ่งครับที่ผมมีผมก็เลยถ่ายทำให้ได้ดูกัน ครับนี่คือเหรียญหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาครับ ถ่ายทำให้ได้ดูกันชัดๆครับเป็นเหรียญหูเชื่อมอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ก็ ถ่ายทำให้ได้ดูกัน ครับโดยเฉพาะให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์สายตะวันออกโดยเฉพาะ ปราจีนบุรีซึ่งเป็นพื้นที่ ของวัดบางกระเบา ให้ได้ศึกษากันนะครับ ครับเหรียญหลวงพ่อจาดอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ก็มาถ่ายทำให้ได้ดูกันเป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับเหรียญนี้ เพราะฉะนั้นที่ถ่ายไปครั้งก่อนๆนั้นเป็นเหรียญหูในตัวไปสองเหรียญตอนนี้ก็เอาแต่หูเชื่อมมาถ่ายให้ได้ดูกัน ครับให้ครูบาอาจารย์ได้ศึกษากันครับ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับเหรียญ หน้าตาของหลวงพ่อก็เป็นอย่างนี้ ครับ แต่เป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะใช้มาเยอะก็เลยทำให้เหรียญแบบ ลักษณะแบบ มีแบบ ตะกอนตะกันอะไรเกาะ เยอะแยะไปหมดเลย ครับถ่ายทำให้ได้ดูกัน ครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับเชื่อมก็เชื่อมลักษณะอย่างเงี้ยครับครูบาอาจารย์ให้ดูหูชัดๆครับหน้าตาหลวงพ่อก็เป็นลักษณะอย่างเงี้ย ครับเพราะเป็นเหรียญใช้มาค่อนข้างออกจะเยอะ ก็เลยมาถ่ายทำคำว่าจาดก็เป็นอย่างนี้ตัวอักษร ก็เป็นลักษณะอย่างเงี้ยครับโดยเฉพาะตัวอักษรเนี่ยเป็นแบบ จุดเป็นจุดตายที่เกจิหลายๆท่าน ศึกษากันนะครับก็เลยมาถ่ายทำให้ได้ดูกัน ให้ดูตัวอักษรอักษรกันชัดๆนะครับ จากศูนย์พระ ARL หรือศูนย์พระเครื่อง ARL ของผม ครับมาถ่ายทำให้ได้ดูกัน ให้ได้ศึกษากันครับ นี่คือเหรียญหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา ปราจีนบุรีครับหน้าตาก็เป็นอย่างนี้ครับ ถ้ายังไงศึกษาพระก็ครูบาอาจารย์หลายๆท่านก็บอกต้องดูตุนหนังสือหรือไม่ก็ดูหน้าตาหลวงพ่อ ให้ชัดแต่ก็ชัดได้แค่นี้ เพราะว่า เป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะช้ำเยอะ ใช้มาเยอะอะไรต่างๆครับ ก็เลยมาถ่ายทำให้ได้ดูให้ได้ศึกษากันครับ นี่คือหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาครับ มาถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกัน ครับให้ได้ศึกษากันครับ ก็แท้เก๊อะไรยังไงก็ให้ครูบาอาจารย์ดูเองก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมก็ เป็นเซียนข้างถนนคนหนึ่งก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมายแต่มีก็ถ่ายทำให้ได้ดูกันแค่นั้นเอง ครับ จุดเป็นจุดตายอะไรยังไงก็ให้ครูบาอาจารย์ดูเองก็แล้วกัน ผมก็จะถ่ายให้ได้ดูให้ชัดๆซูมให้ดูใหญ่ๆหลายๆเอก แต่พระผมก็ค่อนข้างจะช้ำ มีตะกอนตะกันปกคลุม ทั้งองค์ไปหมดเลย <laughs> ก็เลยจะให้ดูแค่ตัวหนังสือนี่ซึ่งเป็น จุดเป็นจุดตายที่แบบเซียนใหญ่เขาดูกัน ครับเนี่ยครับ ตัวหนังสือก็เป็นลักษณะอย่างนี้ ครับ ก็จากศูนย์พระ ARL หรือศูนย์พระเครื่อง ARL ของเซียนข้างถนนคนนี้ ถ่ายทำให้ได้ดูให้ได้ศึกษากัน ครับ ก็เหรียญก็เป็นลักษณะแบบออกจะช้ำเยอะ ครับ นี่คือศูนย์พระเครื่อง ARL ARL นะครับครูบาอาจารย์ ภาษาอังกฤษนะครับ อักษรตัวใหญ่ถ้าเข้าไปใน YouTube ก็จะเห็น เพราะผมทำศูนย์พระไว้ที่นั่น หรือว่าศูนย์พระเครื่องก็ส่วนมากจะเป็นเพจของ Facebook ที่เพิ่งจะเริ่มทำ แต่ถ้าเข้าไปจะศึกษาจริงๆต้องเข้าไปใน YouTube ก็ เป็นศูนย์พระ ARL ครับ แต่ก่อนก็เป็นศูนย์พระเครื่องแต่ทีนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นศูนย์พระ ARL เพราะว่า ดูๆแล้วก็ คิดว่าตัวหนังสือ แบบไม่ยาวมากอะไรเงี้ยก็เลย มาเปลี่ยนเป็นศูนย์พระ ARL ครับ ให้ครูบาอาจารย์ได้ศึกษากันครับ นี่คือศูนย์พระ ARL ของสุรัตนะหรือสุภาพคำทองจักร ครับนี่คือหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยครับครูบาอาจารย์ที่กรุณาดูกรุณาชมและเพื่อนๆทุกคน ให้มีพระได้ศึกษากันเยอะๆเปรียบเทียบดูว่าแท้เก๊อะไรยังไงครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ